ขณะที่ถ้าเป็นผมนะครับ
สวัสดีค่ะ
ผมจะรีบสวดแสดงว่าเราเจอกันแล้วแล้วเราจะได้จบ
นลินนะคะฉัตรนลินโชติรวราฉัตรค่ะ ผู้เข้าร่วมประกวด Miss Universe จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
มันมีแบบนี้ก็มี บางคนก็สวดมนต์บทนี้ก็ฝันว่า
สวัสดีค่ะณชพัฒน์ชินวัฒน์นะคะ
มีเป็นผู้หญิงเดินเข้ามาหาแล้วพูดว่าฉันคือคนที่ฉันเคยป่วย
ซีดีประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
และพรุ่งนี้
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ทีมซีดีประจวบคีรีขันธ์มีการเตรียมพร้อมยังไงกับนลิน
ไปใส่บาตรให้ฉันด้วยของสามสิ่ง และฉันจะไปแล้ว นี่คือประสบการณ์ส่วนหนึ่งบางคนไม่ฝัน
สำหรับโครงการที่จะเขาเรียกว่าการจะไปประกวด Miss Universe Thailand เนี่ยจะต้องมีโครงการที่
บางคนบอกว่าสวดวันไหนก็ ขายของดีหยุดสวดเมื่อไรขายของไม่ดีก็มี
นำไปต่อยอดในสังคมตอนนี้เตรียมตัวไป
นะครับบางคน
ใช่
ถึงไหนแล้วครับ
ป่วยมาหลายปีสวดแล้ว
ใช่ค่ะก็ตรงนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตพูดนะคะ
หายป่วย
คุณเอ่อ
อันนี้แหละคือข้อเท็จจริงที่อยากมาแบ่งปัน
ลินก็ได้ลงกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะเป็นการคัดเลือกตัวแทนแล้วก็มีไอเดียดีๆ
ในนี้มีคนกันน่าจะไม่เกินร้อยนะครับ
มีโครงการที่
ผมถ้าจำไม่ผิดเนาะทีมงานผม
ลินใฝ่ฝันอยู่ตลอดเวลาที่อยากจะทำเนี่ยมาเสนอคุณแม่นุกเรียบร้อยแล้วนะคะ
เตรียมมาอันนี้ประมาณกี่ชุดนะครับ
แล้วก็อยากขอพื้นที่พี่ๆสื่อตรงนี้นะคะ
อ่ามันจะมีแผ่นเล็กกับแผ่นใหญ่
โครงการที่ลินจะมานำเสนอเนี่ยจะเป็นโครงการเกี่ยวกับ sexual harassment หรือภัยคุกคามทางเพศแต่ลินจะเน้นที่เด็กและผู้ปกครองอาจจะมีการเข้าไปอบรมสถานที่ต่างๆนะคะ
ถ้าใครคิดว่าอยากได้แผ่นใหญ่ก็เอาแผ่นใหญ่ไป เพราะว่านี้คนไม่เยอะผมน่าจะแจกได้หมด นะครับแผ่นเล็กก็คือไซส์เอสี่อันนี้ไซส์ เอ สาม
หรือว่าเข้าถึงตัวผู้ปกครองมากขึ้นให้รู้ถึงและเท่าทันสอนเขา
ก็ ยินดีมอบให้หมดถ้าใครอยากได้ นะครับไซส์นี้ถ้าถือกลับไปบ้าน
ในการรู้เรื่องเอ่อเกี่ยวกับ
คุณป้าคุณแม่คุณพ่อดีใจน้ำตาไหล
sexual harassment นะคะเกี่ยวกับตัวเด็ก เพราะว่าส่วนตัวลินมองว่าปัญหานี้มันเป็นปัญหาที่ใหญ่พอสมควรแล้วก็
เพราะอยากได้ใหญ่ๆนี้มานานแล้ว นะครับ นี่คือที่ผมเอามาให้วันนี้
ถ้ามันเกิดมาเป็นแผลภายในจิตใจของเด็กๆเนี่ยมันไม่สามารถลบออกไปได้เลย
แล้วก็ด้านหลังเป็นคำแปล บอกนิดนึงสวดมนต์ที่ดี ให้ดูคำแปลด้วย
ลินจึงจึงเห็นข้อสำคัญของเรื่องนี้ค่ะ
ผมจะมีตัวหนาตรงนี้
แล้วในส่วนของ
ทุกครั้งที่สวดมนต์บาลีจบ
ซีดี Director ใช่ไหมครับเขาเรียกว่า City
ให้ดูคำแปล จะได้รู้ว่าเราสอนอะไรวิญญาณ แท้ที่จริง
Director
City Director
แล้ว
อ่า
ค่ะ
มันไม่ใช่สอนเจ้ากรรมนายเวรโดยตรงมันคือสอนตัวเราก่อน
มีการเตรียมความพร้อมยังไงครับสำหรับ
พอคนคนนั้นเกิดความปล่อยวางเบา
นลินที่จะขึ้นสู้ศึก
สบาย ก็แผ่คลื่นความปล่อยวางเนี่ยให้
Miss Universe Thailand ปีนี้ครับ
จริงๆตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมหลากหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นความพร้อมในเรื่องของความงาม
วิญญาณวิญญาณเขาก็เลย อโหสิกรรม หลักการเป็นแบบนี้แต่พิสูจน์แล้วคุณต้องปฏิบัติพิสูจน์เอง
รูปร่างชุด แล้วก็การปฏิบัติ
นะครับ อันนี้ผมเอามาฝาก
นะคะในการเข้ากองประกวด Universe Thailand เนี่ยเราอยากจะวางแบรนด์ให้
เวลาน่าจะใกล้หมดแล้วมั้งผมอวยพรเลยแล้วกันนะ
touch ใจเนาะ touch ใจแม่ปุ้ย
ทัชใจแม่ปุ้ย
นะครับ
touch ใจแม่ปุ้ย
ทัชใจทุกๆคน
อ้าวสวัสดีครับคุณโจครับสวัสดีครับ
แล้วก็ touch ใจแฟนคลับ
อ่า
นางงามทุกๆคนนะครับเพราะว่า
เอาเป็นว่า
ปีนี้ต้องบอกว่าประจวบคีรีขันธ์เนี่ยได้นางงามที่
วันนี้ผมตั้งใจนะครับที่จะมาเจอทีมงาน
ดีมากแล้วก็มีคุณภาพเนาะเรียกว่า
เอามีเวลาเหลืออีกเหรอ ให้ผมพูดต่อเหรอ
โอกาสสูง
เอางี้ดีกว่า
มากนะคะสำหรับการคว้ามง
ผมมาทั้งที ถ้ามีเวลาเหลือแปดนาที
ตรงนี้ต้องขอขอบคุณ
มีใครอยากดูเบอร์ไหมครับ
นะคะขอบคุณไทยนิวที่
อ่าพยักหน้าเร็วทำไมเร็ว
ร่วมสนับสนุนเราขอบคุณด้อมขอบคุณแฟนคลับขอบคุณทุกกำลังใจ
คำถามคือคนที่ผมจะดูเบอร์เนี่ยที่เป็นตัวอย่างวันนี้
ขอบคุณทุกคำแนะนำที่ส่งมาให้เรานะคะเรา
ผมอยากรู้ว่ามีเบอร์เก่าไหม เคยเปลี่ยนเบอร์ไหม
สัมผัสได้แล้วก็
ไม่เคยเปลี่ยนเบอร์เลย
อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ย
โอเค
สนับสนุนเราแบบนี้ตลอดไปเนาะลินเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เคยเปลี่ยนเบอร์น่าจะใช้เวลามาสักเป็นสิบปีนะครับ
ลินมีอะไรอยากจะบอกกับแฟนคลับไหมคะผ่านทางไทยนิว
ค่ะสำหรับแฟนคลับทุกท่านนะคะที่
เบอร์สิบปีนะครับ โอเค
ติดตามไทยนิวส์อยู่วันนี้ก็ถือโอกาสอวยพรอีกรอบแล้วกัน
มีใครอยากถามเพิ่มไหม อ่ะงั้นบอกเบอร์มาเลยครับเดี๋ยวพูดให้คนได้ยินก็ได้แต่ว่าสามตัวหน้าผมไม่พูด
ขอให้กิจการรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะแล้วก็ผลิต สื่อข่าวต่างๆเนี่ยให้เด็กและเยาวชน
เดี๋ยวเขาโทรเยอะ
ได้ได้รับรู้มากขึ้นแบบนี้ทุกๆปีเลยค่ะ
ห้าห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่ อ่าอย่าเพิ่งไปครับผมถามยืนยันนิดนึง
ตัวเลขแล้วก็ฟังเหมือนกัน ค่ะ แล้วก็อ่าถึงพี่ๆแฟนคลับ Miss Universe ทุกๆท่านนะคะใครที่ยังไม่รู้จักหนูก็ขอให้เปิดใจรับลูกสาวคนนี้ไว้สักหนึ่งคนนะคะ
ห้าห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้า สี่ ใช้มากี่ปี มากกว่าสิบ เปลี่ยนโดยที่รู้เรื่องดูดวงไหมหรือว่าโดยบังเอิญ
แล้วสำหรับตอนนี้ครับนลิน เมื่อกี้ทาง ซี พี บอกแล้วว่าเตรียมพร้อมด้าน
เราถูกใจเราก็เอามาใช้ครับ
ชุดเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่าง performance ทุกอย่างครบ
ไม่รู้ความหมาย
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด
โอเค ผมไม่รู้จักคนคนนี้นะครับแต่ผมดูจากเลขก็
ทำการบ้านเรื่องการตอบคำถามหนักแค่ไหนครับตอนนี้
หนักมากค่ะทุกๆคนทำการบ้านหนักขนาดไหนลินต้องทำให้มากกว่า
จะถามคำถามแล้วพยักหน้าตอบว่าใช่ใช่
เพราะว่า
ทำงานเกี่ยวกับ
ลินห่างหายจากวงการนี้ไปนานพอสมควรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกลับมาอย่าให้ใครว่าเราได้
ช่วยเหลือคนทำงานเกี่ยวกับ ให้ความรู้ อะไรแบบนี้หรือเปล่า
ใช่
แล้วปีนี้
ทำอะไรครับ
Miss Universe Thailand ถือว่าเป็นการประกวดในระบบจังหวัด ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรก อยากให้นลินเชิญชวนเหล่าบรรดาแฟนคลับของแต่ละจังหวัด แล้วก็แฟนคลับของ Miss Universe Thailand
ค่ะ
มาชมการประกวดในปีนี้ครับ
ค่ะ จังหวัดแต่ทุกจังหวัดนะคะมีเสน่ห์ในตัวของจังหวัดนั้นๆเอง
อ่า ทำไมเห็นเลขปุ๊บ ต้องถามว่าเป็นสายสายครูบาอาจารย์ไหม
อย่างลินเนี่ยจังหวัดประจวบนะคะ ก็จะเป็นสับปะรด
สายวิชาการไหมสายช่วยเหลือสังคมไหม
แล้วก็อ่ามะพร้าวนะคะสถานที่ชายหาดต่างๆนะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ
แล้วก็อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกๆจังหวัดเนี่ยดึงของดีของตัวเองออกมามานำเสนอเมืองไทยไปด้วยกันเพราะ
ห้าห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่ง สี่หนึ่งห้าสี่ ตัวเลขสังเกตไหมครับ มีเลขอะไรเยอะครับ
Miss Universe เนี่ยไม่ได้แค่
เลขห้าเยอะมาก
นำเสนอความสวยของนางงามเท่านั้น
ห้าแทน
ยังเสนอความแข็งแรงแข็งแกร่งความมีคุณค่าของแต่ละจังหวัดอีกด้วยเพราะฉะนั้น
คุณธรรมแทนสติปัญญา ทีนี้ถ้ามีเลขห้าเยอะจะส่งผลอย่างนี้คือ
ตัวแทนทุกๆท่านต้องนำเสนอกันอย่างดีแน่นอน
จะใจดีเห็นใครสงสารก็ควักตังค์ให้
เราก็รอติดตามชมเลยค่ะสนุกแน่นอน
แล้วอะไรครับที่ทำให้นลิน
ทีมงานบอกว่าใช่เพราะว่า
เลือกและตัดสินใจที่จะเป็นทีม
เลขห้าเยอะ
Miss Universe Thailand ประจวบคีรีขันธ์
จะเป็นเจ้ากรมประชาสงเคราะห์
ค่ะหนึ่งเลยนะคะลินสนิทกับแม่นุกมากๆเลย แล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมา
เพราะว่าถ้ามีใครมาโกงเขาอ่ะ
และไปถ่ายงานที่หัวหินบ่อยแบบสองเดือนไปทีเดือนหนึ่งไปทีเลยทีเดียว
เขาก็จะไม่ทวง ก็ยกให้เลย ออกแนวพระเวสสันดร
แล้วก็สัมผัสกลิ่นอายของจังหวัดประจวบอะ
เพราะว่าตัวตนของคนนะครับได้มาโดยไม่ได้เปลี่ยนเบอร์ไม่ได้ดูดวงแต่ว่าฉันชอบเลขนี้
ไป ไปถึงแล้วมันผ่อนคลายใช่ไหมคะพี่ๆไปเนี่ยใครอยากไปเที่ยวจะต้องนึกถึงจังหวัดประจวบหัวหิน
แต่มีเลขห้าหลายครั้งทำให้ เป็นคนมีหลักการ
เนี่ยค่ะทำให้ลินหลงรักและรู้สึกว่า
ถ้าใครจะมาหลอกถ้าเขาไม่รู้จริงซี้ซั้วพูด
เฮ้ยเราเรา present ได้นะความเป็นประจวบความเป็นเมืองท่องเที่ยว
ก็จะไม่ฟัง เพราะว่าต้องมีเหตุผลเพราะว่าเลขห้าแทนสติปัญญาและเหตุผลและความ
เอ่ออาหารอร่อยนะคะผลไม้ก็อร่อย ใช่เนี่ยแหละค่ะมันมันเลยแบบว่า connect กับประจวบคีรีขันธ์ค่อนข้างมาก
มีน้ำใจ แต่พอมีเลขห้าเยอะเกินไปทำให้เป็นคนคิดมาก
ครับสมัยนี้นลินต้องบอกเลยว่าบรรดาแฟนนางงามเนาะ
สมมุติว่าเวลาช่วยคนอื่น ง่ายมาก แต่เวลาซื้ออะไรให้ตัวเองตัดสินใจอะไรเองยาก
ต่างก็แบบจับจ้องเพราะนลินเนี่ยเป็นการกลับมา
อ๋อ
ให้คนอื่นก่อน
ในรูปแบบที่ perfect กว่าเดิม
ข้างหลังยกมือเลยเนาะ อันนี้
นะคะ
อันนี้ต้องบอกว่า
จะบอกว่าผมยังทายไม่หมดนะ
perfect กว่าเดิมจริง
อ๋อ perfect กว่าเดิมจริงๆอันนี้
จะบอกว่าทรง
เตรียม
จริง
ตัวเลขเป็นตัวเลขที่ดีไม่มีเลขเสียแต่ไม่เหมาะกับนักธุรกิจ
ตัวตั้งรับ กับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสียงวิพากษ์วิจารณ์
เพราะว่าเราก็จะแบบ
ๆอาเข้าใจเข้าใจ
จากเหล่าแฟนนางงาม
มันไม่สุด
ยังไงบ้าง
นะครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ยังยังยังจำนลินคนนี้ได้อยู่แล้วก็จะไม่ทำให้
ก็ขอทายแค่อันนี้ไปก่อน ยินดีนะครับขอบคุณมากครับ แม่ดีจังเลยมีคนมาช่วยทำมาหากินนะ
แม่ๆทุกคนผิดหวังเพราะหนูมาในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม
ก็อันนี้
นะคะแล้วก็สำหรับการตั้งรับเนี่ย
ผมสามารถทำแบบนี้ได้ตลอดเพราะว่าตัวเลขมันมีอยู่จริง
นลินคนนี้ชิลอยู่แล้ว ใช่ทุกๆคำคอมเมนต์มันคือ
สถิติมีอยู่จริงแต่การจะรู้จริง
คอมเมนต์ที่เราอ่านแล้วเราอะได้มาปรับปรุงตัวเองลินว่าดีซะอีกบางทีเรามองกระจกแล้วเราไม่เห็นข้อเสียตัวเองเราต้องขอให้พี่ๆทุกคนช่วยคอมเมนต์เรา
ต้องใช้เวลา นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่ง กลับมาที่การสวดมนต์พลิกชีวิตตรวจสอบเจ้ากรรมนายเวรนะครับ คือจะบอกว่า
เราถึงจะไปสู่หนทางที่มัน
ในเทปนั้นการเปลี่ยนแปลงตัวเลขก็ส่งผลให้คุณป้าขายข้าวแกงได้เยอะ
สำเร็จสวยงามอย่างสมบูรณ์แบบได้
และคุณป้าก็สวยมาหมดแล้วเขาก็สวยได้
ก็ยังไงให้นลินฝากฝาก ฝากติดตามแล้วก็ฝากด้อมหน่อยครับ
ต้อง อยากจะเชื้อเชิญนะครับว่าใคร
ได้ค่ะด้อมของลินนะคะ จะอยู่หน้า ไอจีของลินนะคะ
ปฏิบัติอยู่แล้ว
ฉัตรนลินซีเอชเลยนะคะแล้วก็
เอาตรงนี้ไปลองพอลองแล้วมันดีไปแนะนำคนรอบข้าง
ทุกๆก้าวจากวันนี้ไปลินจะทำให้เต็มที่ทุกๆคนที่เพิ่งรู้จักหนูจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็ติดตามชมจังหวัดประจวบว่าจะโชว์ของอะไรกันนะคะ
ครั้งหนึ่งอันนี้ผมเล่าช็อตเด็ดนะครับ ผมอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้กับคนในคุก ผมก็ให้ทีมงานที่บริษัทผมทำอาหารเสริมด้วยแต่อาหารเสริมผมจะประหลาดเลยนะครับ
ขอหน้านี้หนึ่งอย่างครับ สำหรับการประกวดปีนี้
ในนั้นจะมีบทสวดมนต์ด้วย เพราะว่าผมเน้นรักษากายและใจ
มีนางงามตัวเต็ง
อ่า <laughs> มี
อ่า
นะครับผมจะคิดอะไร
แล้ว
นลินเองก็จัดเป็นหนึ่งในนางงามตัวเต็งเหมือนกัน
ของคนอื่น ทีนี้ผมให้ทีมงานที่บริษัท
อุ้ยสัตว์
อ่าอันนี้ต้องพูดเลยนะเพราะแฟนคลับเยอะมาก
ติดต่อ เรือนจำได้เรือนจำนนทบุรี
เนี่ยพอพูดคำนี้แล้วอ่ะจะตี
อ่า
แล้วก็ใช้เวลาหนึ่ง
ขึ้นแล้วนะ
อ่า
เดือนกว่าจะได้ไปเราจองหนึ่งเดือนเนาะ
นลินเตรียมความพร้อมยังไงกับการที่
เราไปเราไม่ได้อะไรเลยนะครับเราไปให้แต่เราจองคิวเดือนหนึ่ง
รู้สึกยังไงดีกว่ารู้สึกยังไงกับการที่ณวันนี้ บางกระแสบอกว่าเฮ้ยมีตัวเต็ง
พอถึงเวลา จะได้ไป ผมก็คิดว่า เออ เราจะได้พูดให้คนในในคุกฟังเนี่ย
ที่ หนึ่งสองคน มีอยู่แค่นั้น
อย่างน้อยๆก็จะได้รู้ถ้าทำได้ตลอดจะทำไปเรื่อยๆ
หรือเราด้วยอย่างเงี้ย
ลินเชื่อว่า
พอไปครั้งเดียวตอนนี้ต้องลังเล
ยังมีใครอีกหลายๆคนที่ยังไม่ได้เปิดตัวแล้วก็น่าสนใจ
จะไปอีกรอบนึงต้องลังเลแล้ว ทำไมรู้ไหมครับ
เพราะฉะนั้นโฟกัสตัวเองไม่ไม่ใช่แค่ลินนะนางงามทุกๆท่านลินก็เชื่อว่าเขาจะมี mindset อย่างนี้อยู่ในใจ
ผมจองหนึ่งเดือน ร่างกายผมแข็งแรงทุกอย่าง พอถึงเช้าวันที่ผมจะต้องไป ตื่นมาเจ็ดโมงเสียงผมไม่มี
ไม่ต้องไปคิดจะแข่งกับแข่งกับใคร
ผมจะพูดอย่างเงี้ย
แข่งกับตัวเองให้ชนะ แล้วคุณจะชนะใจทุกคน
เสียงไม่มีเลย เจ็ดโมงเช้า
ทำทุกวันให้ดีที่สุด
แล้วสิบโมงอ่ะคือต้องไปที่เรือนจำ
วันนี้ตอนนี้ทำให้ดีที่สุด
ผมก็คิด
เพราะมันคือผลของอนาคต
โหขนาดนี้เลยเหรอ ถึงขั้นไม่ให้เรามีเสียงเลยเหรอ
แล้ว สำหรับที่มองไปเนี่ย ที่มีตัวเต็งเนี่ย
เรารู้อยู่แก่ใจทำไมรู้ไหมครับ
ลินมองอยู่ตลอดเวลาว่าโอเค
ทำไมต้องมาเป็นวันนั้น
ใครเป็นตัวเต็งบ้างไหนดูซิ ขอ
หนึ่ง
ขออ่านหน่อยซิหนังสือเล่มนี้มีอะไร
สองคนที่เราจะไปบรรยาย
เราอ่านแล้ว
คนติดคุกอยู่ในคุกคิดว่า
เอามาปรับปรุงตัวเองให้
วิบากกรรมหนักไหม
ให้พัฒนามากกว่า
เรียกได้ว่าไม่ว่าแฟนคลับจะติ
ผมเลยพูดแบบไม่มีเสียงพูดสวัสดีก็ไม่เต็มคำ
จะชมยังไง
พยายามตะเบงให้คนในคุกฟังว่า
อ่านหมดรับฟังหมด
อ่านหมดค่ะอ่านหมด
ผมมาหาพวกคุณ
พัฒนาหมด
ไม่หวั่นไม่ไม่ลินเป็นคนไม่กลัวคอมเมนต์
ผมคิดว่าผมเป็นแบบนี้เพราะผมมาบอกความรู้นี้
ไม่
เรียกได้ว่า
ให้คุณ
กลัวคำ
ปีนี้พร้อม
เขาก็
ครหาใด
ฟาด
พยักหน้าบ้างไม่พยักหน้า
ปีนี้พร้อมฟาดแน่นอน
ๆพร้อมค่ะ
บ้าง
พร้อมฟาด พร้อมสู้ค่ะ
นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้นลินฝากเลยว่ายังไงให้กำลังใจนลินด้วย
คนที่เป็นนักโทษนักโทษชายเนี่ยประมาณร้อยคน
ได้ค่ะ ก็ฝากให้กำลังใจลินด้วยนะคะตามด้อมที่ลินแจ้งไปเมื่อกี้นี้เลยแล้วก็
ผมก็ใช้แรงเท่าที่มีเพื่อเพื่อสำคัญพูดประโยคเด็ดคือว่า ถ้า
พัฒนาการต่างๆเนี่ย
พวกพี่ๆติดคุกอยู่ที่นี่
น่าสนใจจริงๆรอบนี้
แล้ว
<laughs> ขอโฆษณาตัวเองไว้เลยนะคะ
พี่ทำอะไรให้คนที่บ้านไม่ได้ เช่นพ่อแม่
แล้วก็ฝากคุณแม่ด้วย
ลูกเมีย
ก็
นะคะ
เราทำอะไรให้เขาไม่ได้
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนลินด้วยนะคะอย่าลืมนะคะเชียร์ประจวบคีรีขันธ์นะคะ
แต่ถ้าสวดมนต์แล้วช่วยคนที่อยู่ข้างนอกได้พี่จะทำไหม เขาพยักหน้ากันหลายคนมาก แล้วบอกว่า